สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการกะรัตแอนด์พลอยนะคะคอลเลคชันที่
ค่ะ
14 ค่ะ เทปที่ 2 นะคะ วันนี้ค่ะเช่นเดิมนะคะ ก็อยู่กับคุณน้ำหวานกัลยานะคะ แล้วก็ดิฉันยุ้ยสุกัญญาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ กลับมาพบกับเราทั้งสองคนนะคะสำหรับกะรัตแอนด์พลอยนะคะ
ค่ะ
ที่เราจะมีพลอยธรรมชาติสวยๆนะคะ ที่เป็นงาน
ค่ะ
fine jewelry นะคะ มาฝากให้กับคุณผู้ชมทุกท่านกันเลย
อืม ปังค่ะ
ทุกๆเทปเราก็จะมีนะคะพลอยสวยๆมาฝากกันนะคะ
อืม
ต้องให้คุณผู้ชมติดตามชมไปกับเราทั้งสองคนเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะในเวลานี้คุณผู้ชมคะรอจับจ้องนะคะ
ค่ะ
มองสินค้าที่เราจะนำเสนอได้เลยคุณผู้ชมวันนี้สุดพิเศษเช่นเคยนะคะรับรองว่าเป็นอัญมณีที่คุณผู้ชมนะคะจะต้องรู้จักกันแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะสำหรับก่อนที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรับชมในส่วนของสินค้าหลักนะคะ
ค่ะ
เรามาพบกับของสมนาคุณกันก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นในส่วนของต่างหูนะคะคุณผู้ชมคะ
ว้าว
นี่เลย
โอ้โห
ต่างหู
ค่ะ
พลอยธรรมชาติที่มีสีม่วงนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นหนึ่งในอัญมณีนะคะที่ประจำราศีกุม
ว้าว
หรือว่าเดือนที่2ที่ผ่านมานะคะเป็นทองสีที่ดูแล้วน่าค้นหามากๆ
ใช่ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมคะดูสิคะสีสันของเขาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ จะต้องนะคะบางคนอาจจะชื่นชอบแล้วก็เก็บสะสมด้วยซ้ำสำหรับอัญมณีชนิดนี้ถือว่าหายากแล้วก็สีสันของเขาสวยงามมากจริงๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับตรงกลางนะคะเป็นอเมทิสต์นะคะเจียระไนรูปทรงไข่มา2เม็ดอยู่ที่ข้างละ
ค่ะ
1.25 กะรัตด้วยกันเลย
ค่ะ
รวม2เม็ดจะเป็น 2.50 กะรัตค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ นี่เลยนี่ค่ะเม็ดตรงนี่ค่ะด้านตรงกลางค่ะ สีม่วงสดใสค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอนี่ค่ะด้านข้างค่ะ ยังมีล้อมไปด้วยเซียมอนค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะนี่น้ำหนักนะคะอยู่ที่นี่ค่ะเม็ดละ2สตางค์นะคะถึง36เม็ดเลยทีเดียวรวมแล้วก็นะคะ 0.72 กะรัตค่ะ
โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะงานดีไซน์โดยรวมเนี่ยเมื่อมองจากด้านหน้าแล้วเนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะนะคะเหมือนกับเมล็ดข้าวเลย
ค่ะ อืม
นะคะก็คือเขาจะมีเซียมอนเนี่ยที่ยื่นออกมาเนี่ย 1เม็ดทางด้านบนนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะอีก1เม็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำหน้าที่นะคะยื่นขึ้นมา
อืม
คุณผู้ชมเลยมองเห็นว่างานดีไซน์แบบนี้เนี่ยเป็นรูปทรงเมล็ดข้าวนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะนะคะถือว่าขนาดพอเหมาะพอดีเลยคุณผู้ชมนะคะน้ำหนักรวมค่ะของต่างหูคู่นี้นะคะอยู่ที่ 3.22 กะรัตถือว่าขนาดที่พอเหมาะพอดีมากๆเลย
ค่ะนอกเหนือจากนี้ยังไม่หมดนะคะความสวยของด้านหน้าแล้วนะคะด้านข้างคุณผู้ชมค่ะมีลักษณะนะคะของการยกกระเปาะนะคะแต่ว่าทางนี้การยกกระเปาะยังไม่พอยังมีในส่วนของช่องว่างนะคะหรือว่าช่องแสงเพื่อเป็นทิศทางนะคะให้แสงเนี่ยลอดผ่านนะคะทำให้เกิดประกายที่เป็นเซียมอนนะคะประกายแบบสีรุ้งเนี่ยออกมาสะท้อนได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นต่างหูแบบโอเมก้าคุณผู้ชมคะสวมใส่ก็ง่ายสวมใส่ก็สบายๆดูแบบว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะนี่ค่ะตัวเรือนเงิน 92.5% ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มาเป็นแบบต่างหูแบบโอเมก้านะคะสวมใส่ได้สบายอย่างแน่นอนง่ายดายนะคะสวมใส่เองใช้เวลาแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะสำหรับต่างหูชิ้นนี้นะคะปกติจะอยู่ที่ 4,200 บาทกับรหัส
ค่ะ
32162 นะคะ
ค่ะ
32162 ปกติ 4,200 บาทแต่ว่าวันนี้เราให้กับคุณผู้ชมไปฟรีนะคะเมื่อสั่งซื้อสินค้าหลักของเรานั่นเองนะคะเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยมีทั้งอเมทิสต์และก็ยังมีเซียมอนประดับอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ฝากไว้ด้วยสำหรับชิ้นนี้ดูของสมนาคุณก่อนต่อไปจะพาคุณผู้ชมไปรับชมสินค้าหลักของเรากันบ้างค่ะ
ถูกต้องค่ะนี่เลยนะคะชิ้นแรกก็ดูสดใสสวยงามแล้วคุณผู้ชมถ้าชื่นชอบนะคะเดี๋ยวลองนะคะดูเป็นสินค้าหลักของเรากันบ้างนะคะแล้วก็โทรเข้ามาจับจองกันได้ง่ายๆค่ะไปดูชิ้นหลักของเรากันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะมาเป็นอีกหนึ่งเฉดสีนะคะของอเมทิสต์นะคะ
ค่ะ ว้าว
ซึ่งถ้าเป็นอเมทิสต์พลอยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเฉดสีของเขามีหลายเฉดเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
pink amethyst เป็นบราซิลอเมทิสต์หรือว่าแอฟริกาอเมทิสต์นะคะแต่ว่าชิ้นนี้เป็นบราซิลอเมทิสต์นะคะเป็นโทนสีที่อยู่ในระดับกลางๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อื ม
สีม่วงแบบดอกตะแบกนั่นเองนะคะ
ว้าวนี่เลยนี่ค่ะทุกเม็ดค่ะคุณผู้ชมนะคะจะต้องเป็นเฉดสีที่เป็นสีเดียวกันนะคะถึงจะได้สวยงามแบบนี้ค่ะสีสันเดียวกันทั้งหมดแบบนี้นะคะคล้ายๆกับนะคะเรียงตัวกันเต็มหน้านิ้วเลยทีเดียวเวลาสวมใส่แล้วคุณผู้ชมสวยงามแล้วก็โดดเด่นกว่าใครเลยทีเดียว
ค่ะสำหรับอเมทิสต์นะคะคุณผู้ชมคะเจรไนหยดน้ำนะคะเป็นรูปทรงหยดน้ำแต่ละเม็ดน้ำหนักจะอยู่ที่30สตางค์นะคะ14 เม็ดก็อยู่ที่ข้างละ7เม็ดนะคะฝั่งนี้7เม็ดฝั่งนี้อีก7เม็ดนะคะทั้งหมด14เม็ดด้วยกันนอกเหนือจากนี้ยังไม่หมดมีเซียมอนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
0.05 สตางค์6เม็ด
ว้าว
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะประดับอยู่นะคะ
นี่เลย อ่า
แต่ว่า มีเซียมอนอยู่แล้วยังไม่หมดคุณน้ำหวานค่ะเขามีเป็น
ค่ะ
ลักษณะนะคะที่เป็นหนามเตยแบบหัวหมุด นะคะที่ใช้ฝังนะคะ
ค่ะ
อัญมณีทั้งเซียมอนไว้และก็อเมทิสต์นี้ไว้ค่ะ
ต้องแล้วค่ะนี่เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะน้ำหนักรวมของเขาค่ะสำหรับวงนี้อยู่ที่ 4.23 กรัตเลยทีเดียวนะคะรวมทั้งหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะเป็นขนาดที่พอดีที่คุณผู้ชมจะสวมใส่ได้สบายอย่างแน่นอนค่ะดูเต็มหน้านิ้วนะคะดูสวยงามแล้วอัญมณีชนิดนี้คุณผู้ชมเป็นที่นิยมมากๆอีกด้วย
ค่ะ กับทั้งงานดีไซน์นะคะที่บอกว่ามาดูแบบว่าเรียบๆนะคะแต่ว่าเป็นงานที่เรียบง่ายแต่ว่ามีความหรูหรา
ค่ะ
มีความสวยงามอยู่ในตัวนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
การจับวางนะคะในส่วนของอเมทิสต์นี้ไว้นะคะหันปลายแหลมเข้าหากันจุดเชื่อมโยงคือเซียมอน
ค่ะ
มีช่องว่างแต่ละช่องอยู่ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพื่อเป็นช่องแสงให้กับแสงเนี่ยส่งผ่านมาถึงพลอยธรรมชาติก็ได้หรือว่าเซียมอนก็ได้นะคะ
ค่ะ
ด้านข้างนี่น้ำเตยนะคะลิงก์จากด้านข้าง
นี่ โอ้โห ใช่แล้วค่ะนี่นะคะมีการยกขึ้นไปค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะลิงถึงกับเม็ดอัญมณีเลยทีเดียวล็อกอัญมณีไว้อย่างแน่นหนานะคะดูด้านข้างแบบนี้ก็สวยงามคุณผู้ชมก้านแหวนนะคะยังเป็นก้านแหวนขนาดที่พอเหมาะพอดีถือว่าจะนะคะใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะดูแน่นหนาแล้วก็เวลาสวมใส่เนี่ยดูพอดีกับนิ้วคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนนะคะด้านล่างค่ะคุณผู้ชมนะคะยังมีการเปิดโปร่งนะคะมีการค่ะฉลุลายให้เห็นถึงด้านล่างหรือว่าก้นของอัญมณีเวลามีแสงลอดผ่านเนี่ยคุณผู้ชมนะคะความใสสะอาดของเขานะคะความสวยงามของเขาจะทำให้มีประกายสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วนะคะชิ้นนี้คุณผู้ชมขาอยากสั่งจองกันหรือเปล่าถ้าอยากสั่งจองเดี๋ยวดิฉันจะบอกโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณผู้ชมไปเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้ปกติจะอยู่ที่
ค่ะ
4,900 บาทวันนี้โปรโมชั่นพิเศษมอบให้กับคุณผู้ชมไปเลย
ค่ะ
3,500 บาทกับรหัส
โอ้
35351 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ 3,500 บาทเท่านั้นสำหรับชิ้นนี้ค่ะสวยงามมากๆเลยราคาสุดคุ้มแบบนี้คุณผู้ชมอย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะอัญมณีธรรมชาติที่มีความนิยมแบบนี้คุณผู้ชมนะคะต่อไปภายภาคหน้านะคะอาจจะไม่มีอัญมณีชนิดนี้อยู่แล้วก็ได้เก็บสะสมค่ะสวมใส่เองหรือว่ามอบเป็นของขวัญให้กับญาติพี่น้องยิ่งช่วงนี้เนี่ยคุณอายุยคะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะหาของขวัญสักชิ้นหนึ่งมอบให้กับญาติผู้ใหญ่หรือว่าลูกหลานที่มาเยี่ยมที่บ้านนะคะชิ้นนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสีสันสวยงามมากๆรับรองว่าจะต้องถูกใจแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะราคาโปรโมชั่นของเขาก็ถูกใจแล้วนะคะ 3,500 บาทยังไม่หมดรับชิ้นนี้ไปอีก1ชิ้นกันเลยคุณผู้ชมขาเป็นในส่วนของนะคะต่างหูอเมทิสต์
ค่ะ ว้าว ค่ะ
ประดับไปด้วยเซียมอนอีกเช่นเดียวกันซึ่งน้ำหนักโดยรวมจะอยู่ที่ 3.22 กะรัตด้วยกันนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
สวมใส่เป็นเซตได้เลยเพราะว่าจัดเซตเป็นอเมทิสต์ได้
ว้าว
มีแหวนอเมทิสต์แล้วหรือยังถ้ายังไม่มีนะคะสั่งจองมาได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
35351 3,500 บาทฟรีนะคะต่างหูชิ้นนี้ไปค่ะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหชุดแรกสวยงามมากสำหรับชิ้นแรกชิ้นหลักของเรานะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ไม่ได้มาแค่ชิ้นเดียวค่ะที่ให้คุณผู้ชมเลือกสรรกันนะคะเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่เลยนะคะคุณผู้ชมคะมาต่อกันเลยนะคะสำหรับอเมทิสต์อีกเช่นเดียวกันพลอยธรรมชาติที่อยู่ในตระกูลควอตซ์นะคะมีความแข็งอยู่ที่7โมสเกลนะคะ
ค่ะ อืม
เป็นอีกหนึ่งเฉดสีที่ถือว่าคุณผู้ชมให้ความสนใจและก็ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะแต่ว่าวันนี้ชิ้นที่2ดีไซน์แตกต่างกับชิ้นที่1 ชิ้นที่1เนี่ยเป็นดีไซน์แบบเรียบง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ชิ้นที่ 2เป็นแบบดอกไม้นะคะคล้ายๆกับดอกลาเวนเดอร์
ว้าว อ่า
นะคะดอกทิวลิปอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นเฉดสีม่วงนะคะคุณผู้ชมค่ะสวยงามมากเลยซึ่งนะคะการเจียระไนของเขาวันนี้มาด้วยกัน2รูปแบบอย่างแรกเนี่ยจะเป็นรูปทรงไข่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่นะคะ50 สตางค์ค่ะคุณผู้ชมถึง8 เม็ดเลยทีเดียวรวมแล้วนะคะก็อยู่ที่4 กะรัตค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมยังมีการเจียระไนนะคะอีก2ขนาดนะคะเป็นรูปทรงกลมนะคะการเจียระไนรูปทรงกลมนี่เองถึง2ขนาดนะคะขนาดแรกค่ะคุณผู้ชมนะคะอยู่ที่ 0.03 กะรัต3 เม็ดนะคะแล้วนะคะอีกขนาดหนึ่ง 0.015 กะรัตอีก3 เม็ดรวมแล้ววงนี้คุณผู้ชมนะคะจะได้รับค่ะนะคะเป็นนะคะน้ำหนักถึง 4.14 กะรัตเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะมีทั้งพลอยธรรมชาตินี่อเมทิสต์ที่เป็นสีม่วงแบบสีม่วงดอกตะแบกนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเจียระไนรูปทรงกลมเนี่ย3สตางค์3เม็ด 1.5 สตางค์อีก3เม็ดเนี่ยจะเป็นไอโอไลท์นะคะนี่
ค่ะ โอ้โห
ประดับนะคะแอบซ่อนความสวยเนี่ยไว้ ทางด้านนี้นะคะสลับกับด้านนี้บ้างนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เป็นสีแบบม่วงๆอมน้ำเงินน้ำเงินนะคะ
นี่ค่ะ
ถ้าอยากเห็นได้อย่างชัดเจนกว่านี้คุณผู้ชมต้องสั่งจองกันดีกว่านะคะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะถึง2ชนิดเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะคะสำหรับวงนี้ค่ะเฉดสีม่วงนะคะของอเมทิสต์ค่ะแล้วสีม่วงนะคะอมน้ำเงินของไอโอไลท์คุณผู้ชมมารวมตัวกันสีของเขาจะดูลงตัวนะคะมีความพิเศษในตัวของเขาเองนะคะสวมใส่ได้ค่ะคุณผู้ชมวงนี้นะคะรับรองว่าสวยงามดูเป็นธรรมชาติเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ใช่แล้วนะคะการจับวางนะคะในส่วนของดอกไม้ก็เป็นลักษณะของความไม่เป็นระเบียบนะคะเหมือนดอกไม้ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติบางทีเขาก็ไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบเสมอไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะมีบางดอกที่มีรอย inclusion มีหนอนนะคะมีแมลงนะคะมีผึ้งเนี่ยไป
ค่ะ อืม
ตอมนะคะอยู่ตรงดอกไม้จะทำให้ลักษณะของเขาเนี่ยผิดเพี้ยนไปนะคะแต่ว่าทั้งนี้คือเกิดขึ้นจากธรรมชาติ
อืม ใช่แล้วค่ะ
รังสรรค์ขึ้นมานะคะสำหรับชิ้นนี้ก็ดีไซน์นะคะให้เหมือนกับธรรมชาติมากๆนะคะจัดวางเรียงกันแบบว่าไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่าทั้งนี้ก็อาจจะสื่อถึงความเป็นธรรมชาตินะคะได้
ต้องค่ะ อืม ค่ะ
กลิ่นไอถึงความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ชิ้นนี้จากปกตินะคะนำเสนอคุณผู้ชมนะคะ 5,500 บาท
อืม
โปรโมชั่นของเราเด็ดกว่าคุณน้ำหวานค่ะให้คุณน้ำหวานแจ้งเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่น
ค่ะ นี่ค่ะนะคะจากปกติ 5,500 บาทวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับเพียง 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห 3,900 บาทคุณผู้ชมคะ
อืม ค่ะ
ได้อเมทิสต์เนี่ยไปถึงนะคะ4กะรัตและก็ยังมีไอโอไลท์อีก14 สตางค์นะคะ
ว้าว
รวมกันแล้ว 4.14 กะรัตด้วยกันเลยแต่ว่าราคา
ใช่ค่ะ
3,900 บาทเนี่ยคุ้มแล้วนะคะ
ค่ะ
มีอีก1ชิ้นให้กับคุณผู้ชมนะคะไปสวมใส่กันเลยเป็นต่างหูนั่นเองค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมจะได้ไปทั้ง2ชิ้นนี้เลยค่ะทั้งแหวนแล้วก็ต่างหูค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะต่างหูที่สวยงามสามารถที่จะสวมใส่เข้าเซตกันได้เลยนี่ค่ะของอเมทิสต์ที่มีสีม่วงแบบนี้ต่างหูก็เป็นอเมทิสต์ค่ะคุณผู้ชมแล้วยังมีประดับไปด้วยเซียมอนอีกด้วยนี่ค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมองหาแหวนหรือว่าต่างหูอยู่ค่ะคุณผู้ชมซื้อชุดนี้นี่ค่ะได้รับไปทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับคู่ที่2ของเรา
ค่ะ
3,900 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหสวยงามทั้ง2ชุดเลยนะคะเข้าเซตกันได้ทั้ง2ชุดอีกด้วยนะคะถ้าเป็นฉันนะคะดิฉันจะเลือกสักชุดหนึ่งนะคะมอบให้เป็นของขวัญกับญาติผู้ใหญ่นะคะเดี๋ยวนะคะมาดูอีกชิ้นหนึ่งกันบ้างค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะมีแหวนคุณผู้หญิงไปแล้วนะคะตั้ง2วงคุณผู้ชายขาดูด้วยการแอบน้อยใจนะคะมีมาฝากให้กับคุณสุภาพบุรุษนะคะหรือว่าคุณผู้ชายไปสวมใส่กันเลยอเมทิสต์เม็ดใหญ่ๆเม็ดโตๆแบบนี้เจียระไนที่เป็นรูปทรง
ค่ะ อืม ค่ะ
cushion cut นะคะหรือว่าเป็นหมอนนะคะ
อ่า
ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบอวบๆนั่นเองวันนี้น้ำหนักมาถึง
ค่ะ
6.85 กะรัตด้วยกันเลยค่ะ
โอ้ โหเยอะมากเลยคุณผู้ชมนะคะน้ำหนักนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะหาไม่ได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะยิ่งเป็นการเจรไนนี้นะคะเป็นการเจรไนที่ให้เหลี่ยมมุมอย่างสวยงามนะคะทำให้มีประกายที่เยอะที่สุดอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะนอกเหนือจากนี้มีลักษณะของการเล่นลวดลายด้านข้างนะคะหรือว่าเหมือนการบิดเกลียวเชือกนั่นเอง
ค่ะ
แต่ว่าเขามี การทำนะคะหรือที่เขาเรียกว่างานลมดำเข้าไปอีกด้วยนะคะ
โอ้โห
ที่ประดับอยู่ทางด้านนี้เป็นสีดำๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเพื่อให้เกิดความสวยนะคะสำหรับงานลงดำของเราแบบนี้นะคะ
ค่ะ ว้าว ใช่ค่ะ
มีทั้งพลอยธรรมชาตินะคะมีเกลียวเชือกพันอยู่ด้านนอกนะคะ
อื ม
งานฝังก็เป็นการฝังหุ้มนะคะ
ค่ะ
ช่วยป้องกันในส่วนของอัญมณีกระทบกระแทกกับสิ่งต่างๆนะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยนานๆทีจะซื้อแหวนนะคะเวลาที่ใส่จริงๆแล้วอาจจะไม่ค่อยระมัดระวังอาจจะเป็นสไตล์แบบว่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ท้าทาย
อืม
สวมใส่ไม่ค่อยระวังเท่าไหร่อาจจะ
ค่ะ
มีในส่วนของอัญมณีเนี่ยไปโดนกับอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าการฝังแบบนี้ช่วยได้อย่างดีกันเลยค่ะ
อืม ถูกต้องแล้วค่ะคุณสุภาพบุรุษนะคะชื่นชอบเป็นแหวนดีไซน์นี้อยู่แล้วนะคะปกติแล้วคุณผู้ชมแหวนก้านใหญ่แบบนี้เนี่ยคุณสุภาพบุรุษสวมใส่แล้วจะดูเข้มแข็งแล้วก็มีพลังเป็นอย่างมากวันนี้โหถึงขนาดแบบแหวนก้านใหญ่จัดเต็มเลยจริงๆคุณผู้ชม
ค่ะเป็นเชฟที่แบบว่าเรียวเข้ากับด้านหน้านะคะของอัญมณีที่ฝังอยู่ลงไปนะคะ
ค่ะ อืม
เรียกได้ว่าเวลาสวมใส่เนี่ยเข้ากันพอดีเลยเพราะว่าคุณสุภาพบุรุษเนี่ยจะนิ้วมือจะใหญ่กับคุณสุภาพสตรีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ควรที่จะสวมใส่นะคะในส่วนของก้านแหวนหรือว่าอัญมณีที่หน้าใหญ่ๆเพื่อที่จะให้ลิงก์เข้ากับนิ้วมือของท่านนั่นเองนะคะ
ค่ะ นี
เมื่อ่กี้ดูในส่วนของก้านแหวนโอ้โหดูด้านข้างกันบ้าง
อืม ใช่ค่ะ
มีการเปิดโปร่งอีกด้วยนะคะ
ว้าวนี่นะคะมีการเปิดโปร่งด้านข้างค่ะคุณผู้ชมนะคะเหมือนการฉลุลายให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ลมเนี่ยพัดผ่านเวลาสวมใส่แล้วดูไม่อึดอัดแล้วก็นะคะไม่ร้อนนั่นเองนะ
ค่ะ
นี่ด้านล่างของเขานะคะก็มีการเปิดโปร่งค่ะคุณผู้ชมเห็นถึงด้านใต้ของอัญมณีนะคะแสงสวยๆการเจรไนสวยๆของเขาเลย
ใช่แล้วนะคะบางท่านบอกว่าสงสัยบอกว่าเห็นปลายแหลมนะคะของอัญมณีจะไปโดนเนื้อหนังของท่านหรือเปล่าอันนี้ไม่กังวลเพราะว่าลักษณะของการยกอัญมณีจะสูงขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูสิคะว่านี่ ถ้าเมื่อเปรียบเทียบนะคะเขาจะสูงขึ้นมาจากกระเปาะเพียงเล็กน้อยแต่ว่าไม่ต้องกลัวเลยจะไปโดนนิ้วมือของท่านให้เป็นรอยเนี่ยอันนี้ไม่โดนนะคะเพราะว่าเราใช้ช่างทำมาอย่างดีแล้วก็ดีไซเนอร์ของเราก็คิดออกแบบแล้วก็ตั้งใจนะคะทำให้งานดีไซน์นี้ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับชิ้นนี้นะคะราคาปกติจะอยู่ที่ 9,900 บาทนั่นเองค่ะ
อื มค่ะนะคะวันนี้คุณผู้ชมค่ะได้รับไปนะคะเลย 7,500 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห 7,500 บาทคุณผู้ชมคะกับรหัส
อืม
35254 นะคะ
ค่ะ
35254 จาก 9,900 เหลือ 7,500 คุ้มแล้วยังไม่หมดคุณผู้ชายขาซื้อเลยซื้อชิ้นนี้ได้รับฟรีนะคะในส่วนของ
ว้าว โอ้โห
ต่างหูไปให้กับคุณผู้หญิงได้สวมใส่กันเลย
ถูกต้องนะคะได้สวมใส่ทั้งคุณสุภาพบุรุษแล้วก็คุณสุภาพสตรีเลยทีเดียวนะคะแหวนคุณสุภาพบุรุษสวมใส่ได้นะคะสวยงามแน่นอนต่างหูค่ะมอบเป็นของขวัญให้กับคนข้างๆของคุณผู้ชมที่นั่งอยู่ตอนนี้นะคะนั่งอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะนะคะสั่งจองได้เลยชิ้นนี้ค่ะได้ไปทั้งหมดเลย 7,500 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมที่มีนะคะบัตรเครดิตที่ร่วมรายการยังสามารถที่จะผ่อนชำระ 0% 3 เดือนได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะเพราะว่าเราไม่คิดดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มอบสิทธิพิเศษนะคะให้กับคุณผู้ชมไปเลยนะคะ
ค่ะ
ต่อไปช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเหลือเวลาอีก5นาทีเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
จะพาคุณผู้ชมนะคะมารับชมสินค้าทั้งหมดนะคะที่ดิฉันได้สวมใส่ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะนะคะมารับชมนะคะทั้งหมดที่เรานำเสนอมากันบ้างคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ทั้ง3ชิ้นนี้เลยคุณผู้ชมเลือกเลยค่ะชื่นชอบดีไซน์ไหนนะคะอยากได้วงไหนค่ะเลือกได้เลยตอนนี้นะคะ
ค่ะใช่แล้วนะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะอยู่ตรงนิ้วกลางของดิฉันแล้วนะคะมีอเมทิสต์นะคะและก็มีเซียมอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนะคะ20 เม็ดด้วยกันกับน้ำหนักรวมอยู่ที่
ว้าว
4.23 กะรัตปกติชิ้นนี้คุณผู้ชมขาจะอยู่ที่ 4,900 บาท
ค่ะ
วันนี้มอบให้กับคุณผู้ชมไปเลยอัญมณีสวยๆงามๆแบบนี้
ค่ะ
3,500 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
3,500 บาทกับรหัส 35351 ถ้าคุณผู้ชมสนใจแล้วเบอร์ของเรากดโทรมาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ย021054093ค่ะตอนนี้คุณผู้ชมสั่งจองชิ้นนี้ได้เลยนี่ค่ะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
ค่ะชิ้นต่อไปนะคะชิ้นที่2ของเราเป็นงานดีไซน์ดอกไม้นะคะมีอัญมณี2ชนิดด้วยกันมีทั้งอเมทิสต์และก็ไอโอไลท์นะคะ
ค่ะ ต้องค่ะ
ซึ่งมาทั้งหมด14 เม็ดด้วยกันนะคะโดยน้ำหนักรวมจะอยู่ที่ 4.14 กะรัตปกติชิ้นนี้
ค่ะ
5,500 บาทวันนี้นำเสนอคุณผู้ชมเพียง 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะโอ้โหคุณผู้ชมนี่ค่ะสวยงามทั้ง2ดีไซน์เลยนี่ค่ะกับรหัสชิ้นนี้25231ค่ะ25231ชอบชิ้นนี้ก็สั่งชิ้นนี้ตอนนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะโอ้โหสวยมากๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เหลืออีก1ชิ้นนะคะสำหรับนิ้วชี้ของดิฉันนะคะซึ่งวันนี้นะคะมาเป็นแหวนของคุณผู้ชายนั่นเองนะคะมีอเมทิสต์นะคะเจรไนคูเชียนคัตอยู่ที่
ค่ะ
6.85 กะรัตด้วยกันเลยนะคะ
ว้าวนี่เลยคุณผู้ชมเม็ดใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับคุณสุภาพบุรุษราคาปกตินี่ค่ะจะอยู่ที่ 9,900 บาทวันนี้รับได้เลย 7,500 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห 7,500 บาท คุณผู้ชมคะดูสิคะว่าอเมทิสต์เม็ดใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
ราคาคุ้มค่าขนาดนี้ 7,500 บาท สนใจโทรมาได้เลย 021054093 นอกเหนือจากสินค้าหลักของเรายังไม่หมด เรามอบชิ้นนี้ให้กับคุณผู้ชมไปอีก1ชิ้นกันเลย
ใช่แล้วค่ะนี่เลยสั่งจองชิ้นไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นแหวนของคุณสุภาพบุรุษหรือว่าคุณสุภาพสตรีก็จะได้รับต่างหูคู่นี้ไปฟรีๆเป็นของสมนาคุณควบคู่นะคะสวมใส่เข้าเซ็ตกับชิ้นที่คุณผู้ชมสั่งจองได้เลยนะคะราคานี้คุณผู้ชมค่ะรวมทั้งการปรับเปลี่ยนไซส์นะคะการปรับเปลี่ยนสีตัวเรือนและจัดส่งฟรีอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะต่างหูก็ดูสวยนะคะ ชิ้นแรกตรงนิ้วกลาง 35351 3,500 บาท
ค่ะ
ชิ้นที่2นะคะตรงนิ้วนาง 25231 3,900 บาท
ค่ะ
และก็สุดท้ายตรงนิ้วชี้นะคะ 35254 7,500 บาท
ค่ะ
รับต่างหูนะคะเป็นอเมทิสต์ประดับเซียมอน น้ำหนัก 3.22 กะรัตไปฟรีนะคะจากปกติ
ค่ะ
4,200 บาท สนใจแล้วโทรมาได้เลย 021054093 ถ้าท่านใดถือบัตรวีซ่าหรือว่ามาสเตอร์การ์ดผ่อนชำระได้
ค่ะ
0% 3 เดือน ตามยอดชำระของสินค้าแต่ละวง หรือว่าจะชำระยอดจำนวนเต็มก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพียงโทรเข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ก็โอ้โหฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้องค่ะ
พลอยธรรมชาติสวยๆอเมทิสต์สีที่ดูแล้วน่าค้นหามากๆนะคะ
อืม ว้าว
ได้ครอบครองนี้รู้สึกจะภูมิใจประทับใจมากๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โปรโมชั่นก็สุดโดนๆจริงๆ
ต้องนี่ค่ะทุกชิ้นคุณผู้ชมค่ะคัดสรรมาอย่างดีและเลือกสรรมาให้คุณผู้ชมได้จับจองกันแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะสั่งจองได้เลยตอนนี้เวลาของเรานี่ค่ะมีจำกัดเท่านั้นค่ะ
ค่ะก็เวลาก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะคะตัดสินใจแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะก็รีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะทุกๆคอลเลคชันเราจะมีพลอยธรรมชาติสวยๆมาฝากให้กับคุณผู้ชมอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ
ลองมาลุ้นกันเลยนะคะว่าคอลเลคชันนี้เป็นอเมทิสต์คอลเลคชันหน้าจะเป็นอะไรจะพบกับคุณน้ำหวานหรือเปล่าหรือว่าดิฉันหรือเปล่าลองติดตามชมกับเราสองคนได้เลยฝากไว้ด้วยสำหรับคอลเลคชันที่
อืม ค่ะ ค่ะ
14 เทปที่ 2 สำหรับรายการกะรัตแอนด์พลอยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหสวยงามมากเลยคุณผู้ชมนะคะชื่นชอบสั่งจองได้เลยตอนนี้คุณผู้ชมจะได้รับความสวยงามและความคุ้มค่าไปควบคู่กันเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนหมดลงแล้วนะคะคุณน้ำหวานกัลยานะคะแล้วก็ดิฉันยุ้ยสุกัญญาค่ะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ